สวัสดีครับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์3รัฐประจำวันที่ 25 พฤษภาคมนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาฝากกดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดเล่น ผมมีคลิปเทคนิคการแทงหวยหุ้นสำหรับมือใหม่ ลองเข้าไปศึกษากันดูนะฮะ มีทั้งหมด 3 คลิป 3 EP เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เข้าไปดูให้ครบนะฮะ มาเริ่มแนวทางวันนี้กันที่รัสเซีย ผลเมื่อวานนะครับ 8 6 2 9 6 เข้ารูด 2 บนครับ ในทางวันนี้ครับ เด่นตัวแรก 4 ตัวเจาะนะฮะ 40 42 43 46 47 แล้วก็ 48 ครับ เด่นอีกตัว 3 ตัวเจาะนะฮะ 30 31 32 35 38 แล้วก็ 39 ครับ รูดไปก่อนนะฮะ ตัวเจาะแล้วแต่ชอบครับ ทุกหวยทุกหุ้นครับ ต่อมา ดาวโจนส์ฮะ ผลเมื่อวาน 3 9 8 1 4 เข้าเจาะ 1 4 ล่างครับ ในทางนี้ครับ เด่นตัวแรก 9 ตัวเจาะนะฮะ 90 91 94 95 97 98 ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ 0 ตัวเจาะ 01 02 05 06 07 แล้วก็ 08 ครับ ตลาดหุ้นเยอรมันเมื่อวานปิดนะครับ อ้างอิงผลเมื่อวันศุกร์ 75125 นะครับสำหรับผลเมื่อวันศุกร์ ตัวเข้าเจาะ 51 ครับ ในทางนี้ครับ เด่นตัวแรก 0 ตัวเจาะนะฮะ 02 03 04 06 07 แล้วก็ 09 ครับ เด่นอีกตัว 1 ตัวเจาะนะฮะ 10 13 14 15 18 แล้วก็ 19 ครับ สุดท้ายอังกฤษฮะ ในทางนี้ครับ เด่นตัวแรก 5 ตัวเจาะ 50 51 53 56 58 แล้วก็ 59 ครับ เด่นอีกตัวนะฮะ 6 ตัวเจาะนะครับ 60 61 62 63 68 แล้วก็ 69 ครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แนวทางที่ผมให้ ใครที่สนใจเข้าห้องกลุ่ม VIP ก็ทักไลน์แอดใต้คลิปมานะครับ วางให้ทุกหวยทุกหุ้น รวมถึงหุ้น VIP ที่มีเสาร์อาทิตย์ด้วยนะฮะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ